118 ค่ะ กระเป๋าที่สวยหรูดูแพงมากๆเลยนะคะ แล้วก็มี detail ของลายปักกุหลาบแบบนี้นะคะ ซึ่งทำให้กระเป๋าใบนี้นะคะ ดูสวยหรูดูแพงมากขึ้นค่ะนะคะ ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยมีความเก๋มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นลายปักของเราเป็นสัญลักษณ์ของฮาดาราค่ะ ปักลายกุหลาบแบบนี้นะคะ ดูสวยหรูมากๆเลย พี่ๆที่กำลังมองหานะคะ กระเป๋าที่จะถือออกงานนะคะ งานแต่งงานบวชต่างๆนะคะ งานสังสรรค์ต่างๆเนี่ยแนะนำเลยใบนี้นะคะ สวยด้วยนะคะคุณลูกค้าหรูด้วย หูจับนุ่มนิ่มแบบนี้นะคะ รับรองว่าสะพายแล้วเนี่ยนะคะ หรือว่าพี่ๆถือคล้องแขนเนี่ย รับรองว่าแขนพี่ๆไม่แดงแน่นอน เพราะสายตรงนี้นะคะเขาจะมีความนุ่มนิ่มนะคะ นุ่มมากๆเลย ไม่เสียดสีกับผิว เวลาที่เราคล้องแขนนะคะ ก็จะช่วยลดการเสียดสีนะคะ น้ำหนักก็เบามากๆเลยสำหรับรุ่นนี้ ช่องด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นช่องซิปแบบนี้ค่ะ พี่ๆสามารถใส่เป็นนะคะ กระเป๋าเศษเหรียญ กระเป๋าเศษตังค์หรือว่าจะเป็นนะคะโทรศัพท์มือถือรุ่นไม่ใหญ่มากนะคะ รุ่นไม่ plus เนี่ยสามารถใส่ได้ หรือว่าจะเป็นกุญแจรถก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสัดส่วนที่ดีมากๆเลย ส่วนดีไซน์ด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นช่องนะคะยางยืดแบบนี้นะคะ เป็นช่องยางยืดแบบนี้พี่ๆสามารถนะคะ เก็บเป็นนะคะ ลูกอมยาดมหรือว่าจะเป็นนะคะเจลแอลกอฮอล์ก็ได้ค่ะ ตรงนี้ทิชชู่ก็สามารถใส่ได้ จะมีช่องนะคะทั้งสองฝั่งเลยสำหรับรุ่นนี้ ส่วนช่องภายในนะคะ ดีไซน์โอเคมากๆเลยสำหรับช่องภายในนะคะนี่เลย เมื่อเราเปิดช่องหลักนะคะพี่ๆขาเราจะเจอกับสายสะพายนะคะ ตัวสายสะพายเนี่ยจะเป็นสายนะคะแบบนี้บุฟองน้ำนะคะ หนามากๆเลย 5 มิลแบบนี้ที่ช่วย support บ่า support ไหล่ได้ดีแน่นอนนะคะ เพราะว่ากระเป๋าของเราเป็นกระเป๋าเพื่อสุขภาพนะคะ นอกจากสายที่ช่วย support บ่าและไหล่ของคุณลูกค้าแล้วนะคะ ฟังก์ชันของเขาก็ตอบโจทย์มากๆเลย เพราะว่าเราจะไม่ได้เป็นกระเป๋าช่องเปล่าๆนะคะ ด้านในเราจะมีช่องนะคะ ด้านในเราจะมีช่องจัดเก็บนะคะ ที่จัดไว้เป็นระเบียบมากๆเลยทำให้เวลาที่พี่ๆหาของเนี่ยจะหาค่อนข้างง่ายนะคะ ด้านในจะมีช่องที่เป็นช่อง safety ตียาวแบบนี้สามารถใส่เป็นนะคะเครื่องเพชรเจวเวลรี่แหวนทองสร้อยทองเวลาที่พี่ๆไปทำสปาเนี่ยสามารถถอดเก็บตรงนี้ได้ แล้วก็มีช่องอเนกประสงค์อีก 4 ช่องตรงนี้เลย สามารถจัดเรียงลงไปได้เลยค่ะคุณลูกค้าอาจจะเป็นตลับยานะคะ หรือว่าจะเป็นลิปสติกนะคะ สเปรย์ฉีดปากนะคะ น้ำยาหยอดตาต่างๆ ก็คือสามารถจัดเรียงลงไปได้ และก็นะคะฝั่งทางนี้ก็จะมีอีกนะคะ 3 ช่อง ช่องตรงกลางตรงนี้เราสามารถเสียบเป็นปากกา แล้วก็ตรงนี้สามารถเก็บเป็นนะคะสายชาร์จหูฟังอะแดปเตอร์ หรือว่าจะเก็บเป็นหวีก็ได้นะคะ ตรงนี้สามารถเก็บได้ ตรงกลางเนี่ยเขาสามารถใส่ wallet ลงไปได้นะคะคุณลูกค้านี่เลย wallet number 6 ของเราสามารถใส่ลงไปได้นะคะ ตรงนี้ เพราะว่ารุ่นนี้ฐานเขาค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแจ้งขนาดกันค่ะ ขนาดของ Chapter 118 นะคะคุณลูกค้า ความกว้างจะอยู่ที่ 18 เซน กว้าง 18 เซนนะคะ สูง 23 เซน และฐานเนี่ยที่ลึกถึง 10 เซน และน้ำหนักก็ดีมากๆเลย น้ำหนักของเขาจะอยู่เพียง 339 กรัมเท่านั้นค่ะนะคะ ราคาก็ดีเช่นกันค่ะสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวขออนุญาตแคร์โชว์สีก่อนนะคะสำหรับสีนี้ค่ะเราจะเรียกว่านะคะสีฟ้าน้ำทะเล สวยมากขับผิวถือแล้วมีออร่านะคะ รับรองว่าถือไปแล้วเนี่ยนะคะ จะต้องมีคนชมว่ากระเป๋าสวยแน่นอนค่ะ สีที่ 2 ค่ะ สีที่ 2 จะเป็นสีบลอนด์นะคะ นี่เลยค่ะ สีที่มีความเรียบหรูดูแพงมากๆนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆที่ทำงานข้าราชการเนี่ยจะเข้ากับชุดมากๆเลย ชุดกากีคือเข้ามากๆเลยนะคะ ถือออกงานแต่งก็ได้นะคะคุณลูกค้า นี่เลยงานมงคลต่างๆ คือถือไปได้เลย เป็นกระเป๋าที่ดูสวยหรูมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้ค่ะ Chapter 118 อันนี้เป็นสีที่ 2 นะคะ สีที่ 3 ค่ะ นี่เลยค่ะ สีนี้จะเรียกว่าสีเทาอควานะคะ ที่ทำออกมาในรุ่นไหนเนี่ยก็ขายดีมากๆเลยสำหรับสีเทาอควา สวยเหมือนกันค่ะพี่ๆค่ะเนี่ย นะคะ คือเขาดูแบบสวยหรูมากๆเลยสำหรับ Chapter 118 สีที่ 4 ค่ะ สีดำค่ะ สีดำเนี่ยจะเป็นสีสุดคลาสสิกเลย พี่ๆที่นะคะเลือกไม่ได้เลยสวยทุกสีเลยไม่รู้จะเอาสีไหนดีแค่แนะนำเป็นสีดำเลย เพราะว่าใช้งานได้เรื่อยๆ ใช้งานได้บ่อยๆนะคะ เข้ากับเสื้อผ้าง่ายนะคะ ไปได้กับทุกชุดต้องสีดำเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นสีสุดท้ายนะคะ นี่เลยค่ะ สีแดง สีแดงเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะเข้ากับกุหลาบมากๆเลย เพราะว่ากุหลาบเนี่ยจะเป็นสีแดงเนาะ พี่ๆนะคะที่กำลังมองหากระเป๋าที่ดูสวยหรูแล้วก็เหมาะสำหรับออกงาน แล้วก็ฟังก์ชันดี แถมตอบโจทย์เรื่องสุขภาพนะคะสะพายแล้วสบายบ่าสบายไหล่นะคะ ต้องฮาดาราเท่านั้นนะคะ ทุกรุ่นเราจะเน้นน้ำหนักเบาแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานที่ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ สามารถนะคะคุณลูกค้าขอดูนะคะ รีวิวเพิ่มเติมได้นะคะ จากพี่ๆที่ได้รับนะคะ สินค้าไปแล้วนะคะ ขอดูรีวิวเพิ่มเติมได้สำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 2,390 บาท พี่ๆที่สนใจสามารถสั่งซื้อกับพี่แอดมินได้เลยค่ะทัก inbox เข้ามาได้เลย หรือว่าจะ add ไลน์นะคะ @hadarahago ค่ะ หรือว่าจะไปดูที่หน้าร้านของเรา เรามีหน้าร้านทั้งหมดถึง 7 สาขาเลย ไม่ว่าจะเป็นสาขาเซ็นทรัลพระราม 2 เซ็นทรัลพระราม 3 เซ็นทรัลปิ่นเกล้า เซ็นทรัลบางนา เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ เซ็นทรัลเวสเกต หรือว่าจะเป็นเดอะมอลล์บางกะปิค่ะ พี่ๆสามารถไปช็อปได้แล้วค่ะ